เช้านี้ฮะ filano สตาร์ทไม่ได้ครับกดสตาร์ทไฟไม่มา กระตุกกับ ไดชาร์จไดสตาร์ทเลยฮะ let's go นะฮะจะพาไป test ให้ดูนะฮะว่าทำยังไงถึงสตาร์ทได้ฮะ เช็คยังไงว่ารีเลย์มันเสียยังไงฮะ ตัวนี้คือรีเลย์นะฮะ เห็นไหมครับ ถอดออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทให้ดูฮะ ว่ารีเลย์เสียจริงๆหรือเปล่าฮะ นี่ครับเปิดสวิตช์กุญแจไว้นะฮะนะครับ เสียงความติกทำงานฮะ แล้วก็นำลวดนี้มา มาจิ้มลงกับมันจะเป็นสายแดงกับแดงฮะเห็นไหมครับ แดงฮะก็จิ้มลงไปฮะ ครับสตาร์ทติดแล้วฮะนะครับ ครับ เด็ดฮะ ก็จะให้แม่ไปซื้อตัวนี้มาครับมาเปลี่ยนฮะ ดูเหมือนว่าหน้าสัมผัสจะสกปรกฮะ มันเวลากดไปแล้วมันมาชนกันแล้วมันไม่ spark ไฟไฟมาเชื่อมต่อกันก็กดสตาร์ทไม่ได้นะ แค่เคาะเคาะทำความสะอาดเฉยๆฮะ นี่นะฮะ ลองดูครับ ออกแล้วนะฮะ นะครับ ใส่แบตลูกเดิมฮะ